เอายัง โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ จะมาเขย่าโคอาล่ามาร์ชครับ เห็นเขาบอกว่า เขย่าแล้วมันจะเป็นก้อนกลมๆ เดี๋ยวนี้จะมาลองกันครับ คนก็เยอะนะฮะ
ไอ้
ว่างว่างครับว่าง
คนดูเยอะแยะเลย
ขาวตัวเปล่าครับโอดีขาวตัวเปล่า
โอ้งานเข้าครับงานเข้า
ตามครับ ให้ใครหยอกกันไปก่อนเลยครับ
เดี๋ยว น่าจะพอแล้วครับน่าจะพอแล้ว เดี๋ยวขอชามแป๊บนึงนะครับ น่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้ว
ไม่อายเขาเลยเหรอ
อายพี่อาย ไม่เลย ปั๊บ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่าจะเป็นจริงๆหรือเปล่า เป็นไงครับ ออกแล้ว โอ้โห นี่ขยับแป๊บเดียวนะครับ โอ้ยเราไปทำกันดูนะครับ